สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาดูเรื่องปั๊มน้ำกันนะครับ ปั๊มน้ำเราซื้อมาครับยี่ห้อนี้ครับแดวูนี่ครับท่านผู้ชมราคาเท่านี้นะครับซื้อเมื่อเดือนพฤษภาคมหกสอง แต่รู้สึกว่าผมใช้ไป ช่วงหลังๆนี่เขา ระบบออโต้แบบตัวนี้นะเขาไม่ค่อยตัดครับ แล้วเขาไม่ค่อยตัดแล้วผมมาทดลองดูครับ ตอนเช้าเนี่ยครับ เจ้าหม้อลมนี่ก็มีความหมายครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีเหมือนจุก แบบมอเตอร์ไซค์นี่นะครับเปิดได้ครับนี่ครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับเปิดได้นะครับเป็นรูแบบนี้ครับ นี่ครับมันไม่มีศรนะครับเป็นลูกศร มีลูก มีลูกศรแบบนี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับลูกศรแบบนี้นะครับ ลมเขาไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อลมเขาไม่มีเขาก็ไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมผมก็ ทดลองเอา ที่สูบมอเตอร์ไซค์มาสูบดูนะครับ นี่เราเอา จากตัวนี้สูบดูนะครับ สูบดูผมทดลองไปแรงดันเขา เข้าประมาณสัก ยี่สิบนะครับยี่สิบปอนด์นะครับ เรามาวัดดูนะครับ อ่าเนี่ยแรงดันเขานะครับ ตอนนี้ก็แรงดันเขาเป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชม แรงดันตัวเจ้าเลขตัวนี้นะครับเข็มตัวนี้เป็นศูนย์นะครับเราเรามาวัดดูครับ มาวัดดู ตัวนี้เขาขึ้นมา เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมดู <laughs> อ่ามายี่สิบครับยี่สิบ ยี่สิบปอนด์นะครับ อ่ายี่สิบปอนด์ ยี่สิบปอนด์เขาก็ตัดดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม ระบบน้ำเขาตัดดีขึ้นนะครับ อ่าสำหรับที่เราใช้ เราใช้ ไม่สูงนะครับชั้นชั้นล่างครับ ชั้นล่างนี่ประมาณห้าวินาทีนะครับผมนับดูนะครับห้าวินี่เขาตัดนะครับ ตัวออโต้นี่เขาตัดนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นชั้นสองบ้านชั้นสองนี่ เขาตัดอยู่ที่ สิบห้าวินะครับ ตอนนี้เราจะทดลองใส่เข้าไป สูบเข้าไปประมาณสัก ลองสามสิบดูนะครับว่า ชั้นบนเขาจะตัดเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาต่อคลิปกันเลยครับ เรามาดูว่าเรา สูบเข้าไปสักสามสิบปอนด์ครับว่าเขาจะตัดกี่วินะครับ ชั้นบนคือชั้นสองนะครับ เราจะสูบเข้าไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ถ้าเกินเราก็ เอาลมออกครับ เราเช็คดูก่อนครับ ว่าแรงดันเขาเท่าไหร่ครับ นี่สี่สิบนะครับเอาเราเลยให้เหลือสามสิบพอ อ้าวให้เหลือสามสิบนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตกลงให้เขาสามสิบนะครับท่านผู้ชม อ่านี่สามสิบนะครับ อ่าสามสิบปอนด์พอนะครับ แล้วก็ ปิดจุกไปก่อนครับ ถ้าเราใช้ไปเขาก็ออกนะครับเพราะว่าผมทดลองแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ไปถามร้านที่เขาจำหน่ายนะเขาก็บอกให้สูบลมเข้าไปบ้างแล้วก็ สูบลมเท่าไหร่นี่ทางร้านเขาก็ไม่ได้บอกครับ ก็เขาเขาให้เราทดลองเอาครับ ทดลองดูว่า บ้านเรา ชั้นสองสูงเท่าไหร่นะครับเราต้องมา เช็คดูที่ ที่หม้อหม้อลมเรานะครับ นี่เราจะไปเปิดน้ำแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูเจ้าตัวออโต้ด้วยนะครับ เราก็จะมาตั้งตู้ตัวออโต้ตรงนี้นะครับ เรา ไปดูกันครับ ผมจะไปเปิดน้ำแล้วครับ ตามผมมาครับผมไปเปิดน้ำแล้วครับ เอาเช็คเลยนะครับนี่เช็ค ที่เปิดน้ำ ที่บ้านนะครับชั้นสองนะครับ เปิดแล้ว ผมจะนับ ปิดแล้วผมจะนับหนึ่งนับสองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่วินะครับเขาตัด สี่วิเขาตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นบนนะครับชั้นสองครับ สี่ ห้า หก หกครับ เสียงเขาปิดที่หกครับโอเคครับท่านผู้ชม เราลงไปแล้วนะครับ เสียงเขาปิดที่ หกวิครับชั้นล่างห้าวิ ชั้นบนหกวิ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับท่านผู้ชม เอาละครับเป็นว่า ตอนนี้เราก็ได้มาตรฐานแล้วครับ เจ้าตัวนี้ก็คือใช้ลม ชั้นล่างนี่เขาปิด สิบวินะครับแต่ชั้นบนชั้นสอง ชั้นสองนี่เขาปิดอยู่ที่หกวิใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่านเข้าเจ้าตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเจ้าตัวนี้เราก็มาตั้งดูอีกครั้งนะครับ หมุนเข้าหมุนออกดูนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้บางเครื่องเขาก็หมุนทางนี้บางบางเครื่องก็หมุนทางนี้นะครับแต่เครื่องเจ้าตัวนี้คือหมุนหมุนไปหมุนไปตรงนี้นะครับ เขาเรียกหมุนไป ไปขวามือนี่เขาจะตัดไวนะครับ ถ้าหมุนมาซ้ายมือนี่เขาจะตัดช้านะครับ อ่าเราก็มาเลือกเอาครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เอาคลิปนี้ก็เป็นความรู้ครับเล็กๆน้อยๆสำหรับปั๊มน้ำเต้าตัวนี้ต้องมีลมครับ เอาเป็นว่า สามสิบปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาปากกามาเขียนไว้ก่อนครับ เรามาต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม เราจะเขียนไว้ว่าลม สามสิบ สามสิบปอนด์นะครับแรงดันนะครับในลมนี้นะครับ อ่า อ่าเท่านี้แล้วเนาะ มีอะไรแล้วครับสามสิบปอนด์นะครับเท่านี้แหละครับ สามสิบปอนด์นะครับท่านผู้ชม ได้เป็นความรู้ใหม่ครับ พอบอกว่าเราซื้อมาผมใช้ไปหลายเครื่องแล้วผมก็ไม่รู้ครับไม่รู้ว่า เขามีปัญหาเรื่องเรื่องลมครับลมเขาก็เขาก็ออกเหมือนยางมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเหมือนรถยนต์นะครับ เวลาเราสูบไปแล้วก็มันมาเช็คนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้เช็คดูนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าหมุนไม่ขึ้นหมุนเขาแรงเขาอ่อนมันก็มีครับนี่พัดลมตัวนี้นะครับพัดลมอ่อนก็ไม่ต้องซ่อมแล้วครับท่านผู้ชม พัดลมตัวนี้อ่อนนะครับไม่ซ่อม เพราะเขาใช้ประมาณสักสามปีเขาก็เริ่มอ่อนแล้วครับ เราไม่ต้องซ่อมแล้วซื้อใหม่ซื้อใหม่ราคาถูกกว่าครับ ราคาไม่ถึงสองพันนะครับ ชมเครื่องตัวนี้นะครับ พันเจ็ดปลายนะครับพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดถ้วนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทซื้อได้ครับราคานี้ซื้อตัวใหม่ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าวันนี้ความรู้ของเราก็คือ จากตัวนี้ต้องเติมลมครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม มาเห็นหน้าเห็นตากัน <laughs> อ้าว คลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>